อ่ะตอนนี้เราก็มาดูนะครับ เรามาทำยิมใหม่นะครับ
เอ้มันไหลเองเนี่ย
มันต้องงัดขึ้นมาแม่พายงัดพายงัด
ใช่ใช่คือมันจะลงเรางัด
เออโอ้
เหมือนไม่วันเหมือนไม่ งัด
ยังเฮ็ดเป็น นี่นะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาฝึกทุกวันเดี๋ยวก็เป็น
บ้านข้างเคียงเราก็ใกล้เสร็จแล้ว
เป็นกำลังใจ
อ๋อนี่เขาเพิ่งสร้างใหม่อ่ะ
ใช่มีแต่ตึกใหญ่ๆนะข้างบ้านเรา
เขาเพิ่งสร้างใหม่
เขาสร้างเท่าตึกเราสีเทาเลย
อันนี้ของเราป่ะ
อันนี้ของเรา
โอ้
ที่เราจะซื้อที่เขาเราซื้อไม่ทัน
อ่ะ
เอาเหรอ โอ้ถ้าเราซื้อก็ได้อีกที่หนึ่งเนี่ย
ใช่
เดี๋ยว
ถ้าซื้อเราก็ใช้เป็นที่จอดรถ
เอานี่
หรือไม่ก็อาจจะเป็นโกดัง รถ ซื้อไม่ทัน มัวแต่ต่อรองราคาเขาเยอะ
รอตรงนู้นนะบอส รอนู้น
ต่อรองราคาเขาเยอะ แล้วเข้าไปเจอคนที่มันได้เยอะกว่าก็เลย
เอาจริง
มัวแต่ต่อรอง
เขาขายเท่าไหร่เนี่ย
22 ล้าน ที่นะ ที่จากเนี่ยไป 50 60 ตารางวา 22 ล้าน ใช่ไหมบอส60 ตารางวาเนาะ22 ล้านแล้วนี่เขาสร้างอีก ประมาณ30 ล้านเลย บ้านหลังนี้ประมาณ50 ล้าน
โอ้
ไม่เอาดอก
เอาไปที่นู่นก่อน
เพราะทุกอย่างมันแพง
เอา
แล้วหลังใหญ่มากเลยนะเนี่ย เพราะว่าตึกเช่าเราใหญ่
เอาไป
สร้างตึกเข้าตึกเช่าเรา ไม่ยอมแพ้เลย
ไม่ยอมแพ้
ที่จริงห้องฟิตเนสที่กว้างขวางมันคือห้องอะไรรู้ป่ะห้องชั้น3ตึกเขาเนี่ย กว้างมาก แต่มัน ไม่มีอากาศเนาะ
หน้าต่างมีอยู่3บาน
ร้อนด้วย ตอนร้อนนี่
เออเสือก็ม้วนให้ได้
ออกรถ ดันก่อน เนี่ยบอสน่าจะทำไว้เพื่อสิ่งนี้แล้วแหละที่บอสไม่ตั้งห้อง
อ๋อไม่ทำห้องอยู่แล้วเพราะว่า มันต้องเป็นโถงๆให้เขามานั่งคุยกันไงตั้งโซฟาจริงๆถ้าข้างบนมานั่งคุยกันได้30-40
เออ
คน แต่ตอนนี้ ไม่มีใครขึ้นมาใช้ก็ใช้ฟิตเนสเลยอลังการงานสร้าง
ตอนนี้เรียกแขกได้เยอะ
ทีนี้จะเรียกแขกได้ละ
เพราะว่าพื้นที่จะได้นั่งเป็น
แล้วก็นั่งโต๊ะนี้
ได้พื้นที่ นะ
คนนั่งพักอะไร
เอาเที่ยง
แต่เราจะได้สายสุขภาพ
นอนจริง
ใช่
เที่ยงนอนจริงพัก
พวกเราก็จะ firm
เพราะวันนี้ทุกวันนี้ก็ พวกเข้าฟิตเนสกันเขาขายคอร์สกัน
แพงๆเลย
เอาเบิดเลยบ่
ใช่ไม่ได้อะไรเลยขายคอร์ส
โอ้ย จาก ไอเป็น ตั้ง3 เดือน6 เดือน
อ่า
คนไปเอา3 เดือน แล้วอีกนิดหน่อย6 เดือนเขาก็แนะนำอย่างนี้
เขาเชียร์ไงแล้ว
เชียร์
เทรนเนอร์ต่างหากนะเว้ย ค่าเทรนเนอร์
เอาผมไปผมคอร์ส6 เดือน คุณเพิ่มอีกนิดหน่อยได้ปีหนึ่งพอดี
นั่นแหละเตี้ยมาฝึกเป็นเทรนเนอร์ไว้
เออ เออใช่
หุ่นล่ำๆเพราะว่าเป็นคนบุคคลที่อยู่กับเราแน่นอนเนี่ยตัวเนี้ย
ใช่ เออไม่หายไปไหน เออ
ฝึกให้ความรู้ไว้
สำคัญ
ถ้าหลังจากทำรถเสร็จมาฝึกเทรนเนอร์ต่อ มาฝึกคนต่อ
โอ้ยตาเสือ
พวกกามไงเนี่ยบัดนี้
โอ้ยยกเลย
ก็นี่ไงเดี๋ยวทุกคนก็ต้องเป็นหมดแหละ
พวกนี้ เขามีพละกำลังกันอยู่แล้วเนี่ย
เออทีนี้ไม่ใช่เป็น
ต่อไปอ่ะพี่ขุนเนี่ยมาเป็นเทรนเนอร์
ฝึก
นี่บอส
ใช่
มาออกกำลังกายให้รู้เรื่องก่อน
ของเราทำเองนะคะ ท่านประธานของเราทำเองนะ
เราไปศึกษาหลักโภชนาการ ทุกคนต้องช่วยกันได้หมด
คือทุกคนเป็นเทรนเนอร์เลยอ่ะมันหุ่นดีอ่ะเห็นแบบ
ใช่สอนกันได้หมดไง
เออ
ใช่ไหม
อืม
พวกเราก็ต้องเรียนรู้ พอเราเรียนรู้
อ่ะ
ถ้าจะเอาเทรนเนอร์
เราก็สอนถ้าบอกว่าให้มาไงพอมาแล้วพอ
พี่วิเชียน ดึงออกดึงออกดึงออกก่อน
โค้ชการเขาสอนอ่ะ
พี่วิเชียน
แล้วทีเนี้ยถ้าเรามีทีมอ่ะเราพาทีมเรามาออกกำลังกายเราสอนเองก็ได้
เทรนเนอร์พุงย้วย เทรนเนอร์พุงย้วยใครจะอยากจะเข้ายิม
ไอ้เนี่ยได้อยู่
อันนี้คือระยะยาวนะเรื่องสุขภาพเนี่ยคนเข้าแล้วไม่ออกละ
อืม
ดังนั้นอ่ะเราต้องรู้ว่าเราต้องเป็นเราต้องมาซึ่งบอกให้มาตอนเช้าที่
เหมือนกันกับ
เขาสอนเราอ่ะเราก็จำ
เข้าวงการพระเครื่องนั่นแหละ เข้าแล้วออกยาก
เพราะว่าบอสทุกวันเนี้ยเวลาเราโพสต์เนี่ยเขาชอบคนหุ่นดีนะ
จะได้ใช่
โอ้เหลือเฟือชอบคน
เหลือเฟือเลย
ต่อไปเราจะใส่บิกินี่
ใช่
เดิน
เอาออกเสี่ยงนี่
ใส่บิกินี่เดิน
ต่อให้ใส่
จะดู
one piece two piece เนี่ยถ้าหุ่นดีมันก็สวยหมดแหละ
ใช่
อันนี้ พอดีเลยเนี่ยบอสอันเล็กมันต้องใช้เลย
อันเล็กไม่ต้อง
เออใช้จะอันใหญ่เพราะเหมือนกันหมดเลยแนวเดียวกันหมด อันพอดีเลยไหม
เหมือนทำนี่แม่นบ่
นี่แหละแค่นี้แหละ
อีกนิดนึง
ออกกำลังกายก็แค่นี้พอ
โอ้
นอกนี้ก็บุคคลนั่งพักแล้ว
อ๋อนี่เอาไว้สำหรับเดี๋ยวเล่นเวทไง วางไว้ตรงไหนที่เล่นเวทได้
ไปเอาบักแง่เข้ามาเลย
อ๋อใช่ก็
ต้นนั้นไม่ใช่ของเก่าของใหม่
นั่นของเก่าเดี๋ยวไปวางลงรถนู่น
ของเก่า เจ้าเห็นว่าตีนเจ้านั่นบักของเก่านั่น
ของเก่าไปวางลงรถเลยเผื่อจะ ไอ้ไว้นอนสำหรับไอ้นี่ไง
เอาไปใช้ที่โรงรถ
ไอ้เนี่ยนอน
ห้องเครื่องใช่ไหมครับ
นอน ฮะนอนใต้ท้องรถไง
ใต้ท้องรถ
พูดเพื่อเสือเอาของข้างใน
เก่าไว้ลงรถเลยเผื่อนอนใต้ท้องรถไง
ดูแล้วนิ่มอ่ะเนาะ
เออ นั่งดูมันเอาตัวนี้เข้ามา
อย่างเงี้ยลงตรงรองเท้าก็
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันสิหาย โอ้ย เอา ไป ยก
โอเค ไป
หน่อยหน่อยได้ไหม
คือช่องเนี้ยสองตัว
นี่มันชิดเกินไปไง ใช่ไหม เนี่ยให้มันให้ทับกับไว้เนี่ย ใช่ไหมหรือทับตรงนี้ก็ได้
คือเขาอยากให้ตรงเนี้ยเป็นสองเพราะว่า
ก็ใช่ไงก็ลองมา
ให้มันอยู่ตรงกลาง
ให้มันเป็นกลางเออกลาง
แต่จริงมันจะไม่จำเป็นต้องดูเสาก็ได้ เพราะว่า
ไม่ต้องเอาดู
มันเป็นแผ่นยาวเดียวกันแล้ว
หลังตึง
หนึ่งสอง
แล้วมันไม่อึดอัด
เฮ้ยจะจับมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมก็ พยายามอย่างนี้ทีทับขา เอาหนึ่ง สอง เออตาย
ยกขึ้นไปข้างหลังได้ไม่เป็นไร
ยก
ไม่แผ่นแรกมันไปอย่างนู้น
มัน
โอเคพอ
โอเคเลย นี่ ได้ทำนำเดินได้
ได้ เดินได้ โอเค
เราไม่ต้องดูช่องหรอกเราก็ดูยาว
เสีย
เรียกว่าอย่างนั้น
เสียบใช้เสียบ โอ้โหมึงอยังนี้
ไปตอนไหนต่อ
ตัว
ตัวนี้ชุดใหญ่
ชั้นหนึ่ง
เอานู้น
แล้วก็
ไอ้ลูกวิ่งมาเริ่มตรงนี้ ลูกวิ่งตรงนี้ ลูกวิ่งตรงนี้
ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้ ไอ้เนี่ยมันไว้นี่คนใกล้กับลูกเบรกเนี่ย ตัวเนี้ยใช่ไหม คือเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้
ชุดใหญ่
ใช่ชุดใหญ่ตรงนั้นเอาอันนี้มาไว้ตรงนี้ดีกว่าอันนี้ไว้ก่อนอันนี้ก่อน
ไม่แล้วไอ้วิ่งไป cardio แถวนั้นใช่ไหม
เนี่ยตรงกลางเนี่ย ตรงนั้นก็พอแล้วตรงนั้นชุดใหญ่
เอาหนึ่งสอง
โอเค
อิช
ตรงนั้นชุดใหญ่ อ๋อ
ชุดใหญ่
เดี๋ยวแล้วอันนี้แล้วนู้นอันนี้
อันเล็ก
ทับนี่เลย กลางนี่เลย
อ๋อไอ้วิ่งเรามาวิ่งแถวนี้เนาะ
ทางไหนข้างหน้า
ได้
เนี่ย
เออ
ตัวเล็กนะครับ คู่กันไหม
เออก็ได้
มีตำแหน่งให้หมด
ปั่นจักรยาน ได้ก็ แล้วก็ลูกวิ่งไว้นี่ใช่ไหม
เราวิ่งไว้
ได้ปลั๊กไฟ
ปลั๊กไฟ
ไว้
ปลั๊กไฟนี่ไง อ่ะไหนอ่ะ ไม่มีปลั๊กไฟอยู่นี่
ฝั่งนี้
อ่ะ แกนตัวแดง
นี่ปลั๊กอยู่นี่
ปลั๊กตรงนั้นเหรอ
ไกลไปไหม
ไม่ไกลว่ามันสองคู่ไงเพราะว่าวิ่งไปแล้วก็อาจจะคุยกับ
ไม่ไกล เพราะเดี๋ยวมันจะมีตัวอื่นอีกนะมันไม่ได้มีแค่นั้นไม่อะไรเดี๋ยวมันอาจจะมีอย่างอื่นวางตัวนั้นอาจจะไม่ได้วางตรงนั้นหรอกใช่ไหมเพราะเดี๋ยวมันจะมีลู่วิ่งอีกอันหนึ่งแล้วมีตัวถีบ
ผู้ชม
จักรยานสองอัน แล้วก็จะมีตัวเดินวงรีอีก
หนึ่งตัว
หนึ่งตัว มีหลายตัวเหมือนกันนะก็เนี่ยประมาณ
แล้วก็มีไอ้ตัวอย่างนี้อีกหนึ่งตัว
นั่นแหละตัวแรกที่ไว้ตรงนู้นแหละ
เอาลูกไปตรงไหน
เพราะฉะนั้นลู่วิ่ง
ไม่มันต้องกระจายตัวใหญ่มั้งบอสเพราะว่าไอ้พอถ้าไปเล่นกองกันตรงนั้น
เอาลู่วิ่งมาไว้นี่ไหม
เออดีกว่า
เพราะมันมีปลั๊กตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ไป
งั้น
คือ cardio ก็ไว้กับ cardio ไงเพราะบางทีผู้หญิงเขาก็กองกันอยู่ตรงนี้ผู้ชายก็ไปทุ่มๆกันตรงนู้นไง
นี่ มันก็ได้ โดน
ไปไป
เพราะเราไม่ต้องเรียงลำดับความเล็กความใหญ่อันนี้มันจะชิว
มันไว้นี่ไปเลยได้
บ้าน
ดู
เดี๋ยวหาหม่องยกก็ได้
จับขาก็พอ
โอ้
ๆนี่ไงเรียงนี่นะ
ยกลูกมันไป
ยกไม่ได้แล้วให้กัน
อ่ะ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวมันจะเป็นรอยนะ
หนึ่ง
โป่งเลย
เลื่อนได้ไหมเลื่อนได้ไหม
ได้แล้วมา
อ๋อมันต้องยกไปข้างหน้าไงแล้วมันมีล้อไง
ล้อ
มันมีล้อแต่
ล้ออยู่ข้างหน้า
ล้อล้อล้อ
มันจะเป็นรอยไง
ล้อไม่วิ่ง
ล้อล้อล้อไม่วิ่งให้
อ๋อเหรอ
ใช่
โอเค เอา
เออตรงนี้แหละ สองตัวนะ
เหยียบตรงๆอ่ะไม่ตรง เออโอเค นั่นแหละประมาณนี้แหละ ปลั๊กก็เสียบตรงนี้ได้เลยจบ
ห่วย
อ๋อมีสปริง
อันนี้วิ่งแล้วมันจะโชว์แคลอรี่เลยว่าเราวิ่งไปกี่โลมันลดไปเท่าไหร่
เท่าไหร่ ละลายไปเท่าไหร่
ก็ไอ้ต่อเลยแหละที่วาง
เดี๋ยว เอาไอ้ไขควงมาเลยนะ
ไม่เอาไป
เอาไขควงรอบๆ
วางทับวางทับไอ้ตัวตรงรอยต่อมันไปก่อนเออวางทับรอยต่อไปก่อน วางทับรอยต่อไปก่อนมันจะได้
เดี๋ยวไขควง
ล็อกรอยต่อไว้เรื่อยๆเออ
ไม่ได้อลังการ อันนั้นมันยกยากตั้ง ถาวรง่ายไอ้พวกนี้มันเลื่อนง่ายอยู่แล้วไงเดี๋ยวเรามาดูอีกทีก็ได้
มาถูกไหม ออน ได้ ได้ ไม่เป็นไร เราไลฟ์ อ๋อ เอาพรุ่งนี้ก็ได้เนาะแต่ว่าเอาเพราะว่า ไม่เป็นไร ถ้าพรุ่งนี้จะมาก็แจ้งมานะครับ สั่งมาเลย
ไฟนี่แล้ว หัวคิดว่า ไป นี่ตะคุณ ต้องมีเหล็ก เวลาเก็บตั้งไว้
ได้
เอาเหล็กขามา เชื่อม
ทำก็ไปขึ้นมาวางเดี๋ยวเราไปทำคลิปแล้วเดี๋ยวเราก็ไปแล้ว
โอเค
วางแบบที่มันเป็นทรงแบบเอียง